สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ data-d อีกครั้งนะคะใน data-d Diary ค่ะ เรากำลังจะไปดำเนินการติดต่อรับของกันค่ะ ก็มีสปอนเซอร์นะคะ ส่ง บัตรสมนาคุณมาให้นะคะ เป็นเค้กค่ะ คือเรากำลังจะไปเอาเค้กมาฉลองกันนะคะ ฉลองเนื่องในโอกาสอะไรเรายังไม่ได้คิดเลยอะค่ะ อาจจะเป็นแบบว่าวันเกิดของหจกหรือว่าฉลองที่รายการของเราติดชาร์ตอันดับหนึ่ง เย้ ไม่จริงค่ะ ไม่ใช่เรื่องจริง โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ร้านวานิลากันค่ะ
Doing everything by halves. You got a real flair with excuses.
ค่ะตอนนี้ data-d ก็ถึงวานิลาอินดัสทรีของเราแล้วนะคะ ก็ เราจะเข้าไปติดต่อรับ ของที่สปอนเซอร์ส่งมาให้กันค่ะ อุ้ย ใช่ อายจังเลยค่ะ พี่คะ จะติดต่อขอรับเค้กอะค่ะ เอาเป็น วันอังคารหน้าได้ไหมคะ อังคารหน้านะคะ เราบอกไปนะคะว่าอังคารหน้าดูสิคะตารางงานยุ่งมากเลยค่ะ ก็เลยต้องแบบมานัดล่วงหน้าก่อนนะคะ ค่ะนี่เราก็จองโต๊ะส่วนตัวไว้นะคะ ก็เนี่ย อุ้ย ห้องน้ำมันไม่ใช่ค่ะผู้ชมมันไม่ใช่ ตอนนี้นะคะ data-d จะพาไปร้านชานมไข่มุกร้านโปรดของ data-d ค่ะ ชื่อร้านว่าทีบาร์นะคะ ร้านทีบาร์ค่ะ คือแทนที่จะใส่แบบแค่ชานมแค่ไข่มุกเฉยๆนะคะที่มาจากแป้งนะคะเขาก็ได้ทำการใส่ส่วนผสมที่ชื่อว่าคันเทนนะคะ เป็นเหมือนแบบว่า
อะไรนะคัน
คันค่ะ คันเทนนะคะ ก็ไอ้เจ้าคันเทนเนี่ยนะคะ มันทำมาจากเหมือนแบบว่า หัวบุกหรืออะไรสักอย่างนะคะ เป็นพืชอะค่ะที่ทำให้เราแบบว่าไม่อ้วนนะคะ ก็แบบรักษาเชฟนิดนึง เพราะว่าถ้าเกิดอ้วนขึ้นใช่ไหมคะช่างแต่งหน้าก็ต้องทำงานหนักนะคะ แล้วก็ ต้องแบบใช้แป้งเพิ่มขึ้นเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เหนื่อยกับเขาอะค่ะ เราก็เลยความจริงเรามั่นใจว่าเสน่ห์ของเราไม่ได้อยู่ที่รูปร่างหน้าตาอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าเราจะอ้วนผอมดำขาวหรือยังไงใครๆก็จะแบบว่าโอ้หน้าตาดี ค่ะแต่ว่านี่ค่ะถึงแล้วนะคะ มองจากมุมนี้นะคะนั่นนะคะคือร้านทีบาร์เป็นร้านขนมไข่มุกเล็ก ๆ ของเรานะคะ ส่วนระดับของความหวานของน้ำนี่ก็เลือกได้อีกนะคะ ว่าหวานน้อยหวานมากหรืออย่างไร แล้วก็จะแบบกินกันอยู่ที่ประมาณแบบกลางๆเบาๆระดับ3อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวไปสั่งกันเลยค่ะ มีให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ ได้มาแล้วค่ะ กับชานมไข่มุกของเรา ค่ะก็เมื่อประมาณหลายเดือนก่อนนะคะ มีข่าวออกมาว่า เอมี่ไวน์เฮาส์นะคะ ได้เสียชีวิตไปแล้ว แต่เราพบว่าไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ เขายังอยู่ไหมคะคุณผู้ชม ตาดีเห็นมันถึงไม่ใช่ เขาคือวิญญาณ ดูเหมือนเขากำลังจะหลงทางอยู่เลยนะคะ
โอเคครับสำหรับ data-d ในคลิปนี้นะครับ เราก็จะต้องจากลากันแล้ว ก็ทุกคนก็อย่าลืมไปติดตามนะครับใน Channel ของเราครับ data-d Diary ใน YouTube นะครับผม ซึ่งคลิปหน้าๆเราก็จะเริ่มมีสาระมากขึ้นแล้วครับ โดยการ เรียนเชิญผู้คนดังๆต่างๆนานานะครับ ผู้คนไฮโซมาสัมภาษณ์ครับผม พวกเซเลบนะฮะที่ใกล้เคียงกับพวกเรา หรือเปล่านะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ